เฮ้ย ฮะ ฮะ
夢
นี่เราฝันไปเหรอ
だよな。
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
ตื่นแล้วเหรอ หลับมาตั้ง3 วันเชียวนะ โอ้โห แรงเยอะจริงนะเราเนี่ย
อย่าพูดแบบนั้นสินะฮะด็อกเตอร์ พูดอย่างผมไม่ใช่คนงั้น ตอนเสนอตอนโกอันตราย
ドグ
โดกรอสเป็นยังไงบ้างล่ะ
ไอยาล้างสมองไป10 เท่ายังไม่ได้ผลเลยนะครับ
なんとも。
でき
ถ้าเป็นไปได้นะ เราจะต้องหลีกเลี่ยงการผ่าตัด อาจจะยังไม่สมบูรณ์นัก แต่ก็เรียกว่าสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้ว
เริ่มการทดลองฝังฟาล่า ใน M17 รับทราบ
宇宙
ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือฟาร่า มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฝังตัวอยู่ในร่างมนุษย์ แล้วก็มีการพัฒนาเฉพาะตัว
規制さ
ผู้ที่มีฟาร่าอยู่ในร่างกายจะสามารถปล่อยพลังงานซึ่งมีอานุภาพในการทำลายสูง และนั่นก็เรียกว่ามันเป็นมิวแทนต์
これが
หรือว่ามนุษย์กลายพันธุ์นั่นเอง
ティアン。
เรามีเชื้อฟาร่าอยู่ในตัวเราอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฟอลล่าถูกฝังในตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยละ รู้ไหม
そして
ฟอลล่าซึ่งเปลี่ยนแปลงไปโดยพลังงานจิต ทำให้ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงและมีการพัฒนาไปอย่างมากเลยทีเดียว ร่างกาย ก็เปลี่ยนเสมือนเครื่องจักร
機械の
แล้วก็ชีวิตแห่งจักรวาล และจิตใจที่เป็นมนุษย์ เมื่อ3อย่างมารวมกันคุณก็คือ Guyferd
อย่าล้อเล่นดีกว่าด็อกเตอร์ จะให้ผมเชื่อเรื่องที่ฟาร่ามาอยู่ในตัวผมอย่างนั้นเหรอ ไม่เชื่อหรอก
งั้นจะอธิบายนะ พลังของคุณในตอนนั้นยังไงที่คุณแปลงร่างและจัดการกับมิวแทนน่ะ ผมได้ตรวจดูแล้วในเลือดของคุณน่ะไม่มีความผิดปกติเกี่ยวกับ DNA เลย มันก็น่าแปลกนะ ที่คุณกับฟาร่าน่ะสามารถปรับเข้ากันได้อย่างดีเยี่ยมอย่างนี้ มันไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะแปลกจริงๆเลยเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้
สรุปว่าผมก็ไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นใช่ไหม
ฟาร่ามีการทำงานที่เพิ่มความต้านทานของร่างกาย หากใช้ในทางที่ดีก็จะสามารถช่วยให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ แต่คราวนี้กลับต้องมาใช้ ในสงครามเนี่ยสิมันแย่หน่อยนะไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลย คนที่สามารถที่ จะขัดขวางได้ก็มีเธอเท่านั้นเองนะ Guyferd เธอต้องช่วยมนุษย์ในโลกนี้เข้าใจไหม
การครอบครองสิ่งมีชีวิตบนโลกคือเป้าหมายสูงสุดของคราว หน้าที่ของพวกเราก็คือ พัฒนากองทัพที่มีความสามารถ ซึ่งตอนนี้เราก็มีโครงการมิวแทนและไกบอก แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะใช้โครงการมิวแทนเป็นหลักไกบอกเป็นกองหนุน ทุกคนต้องรับทราบเอาไว้ และรับรู้ไว้ในที่นี้ด้วย จำไว้
ผมรับไม่ได้ ตอนนี้โครงการมิวแทนน่ะสำเร็จไปกว่า 80% แล้วนะครับท่านครับ
เห็นประสิทธิภาพของพวกมิวแทนแล้วหรือยังล่ะคะท่านคะ
เฮ้ย คุณคิดว่าจะใช้พวก monster ที่ควบคุมไม่ได้มาเป็นอาวุธทางทหารอย่างนั้นเหรอ
นั่นเป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดกันต่อไป ในอนาคตระหว่างมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์กับสิ่งมีชีวิตเหนือมนุษย์อย่างไหนจะดีกว่ากันล่ะคะเราคอยดูกันต่อไปดีกว่านะ
กระเด็นฉุกเฉิน กระเด็นฉุกเฉิน M17 หนีออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาโดกรอสออกมา
ไม่ได้ครับการควบคุมยังไม่สมบูรณ์ครับ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
แต่ว่าโดกรอสน่ะก็ยังดีกว่า M17 นะ
อ๊บไอ้
โดกรอสจัดการมาเลย
พลังโคคุกะ โอ้โอ้ แย่แล้วยากล่อมประสาทหมดฤทธิ์แล้วอ่ะ
ไกบอกจับตัวไว้ เฮชิพาไปที่ตึกพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ
เฮ้ย
เมื่อไรจะใช้ได้สักทีเนี่ยฮะ
มิสเตอร์ไบครอส
เวลาไม่มีแล้วนะ ร่วมมือกับมิมิโนะพิจารณาการปรับปรุงเซลล์สมอง
ทราบแล้วล่ะค่ะท่าน
อีกเรื่องหนึ่ง จับตัว คาซามะโกะ แล้วก็มาวิเคราะห์ให้ละเอียดด้วย
ค่ะ
ดีมาก
โอ้ตั้งเดือนหนึ่งแล้วยังไม่ทราบอะไรเลยเหรอครับ
จริงๆก็ไม่ได้หรอกนะ เพราะเรื่องเนี่ย มันเป็นความลับสุดยอดซะด้วยสิมันแพร่งพรายลำบากนะเข้าใจหรือเปล่า
นะพี่ช่วยหน่อยเถอะครับช่วยหน่อยนะ
แหม มันพูดยากนะไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่อยากจะพูดเลย แต่เอาฮะก็พยายามจะช่วยนะ
ช่วยจริงๆเหรอครับโอ้โหดีจังเลย
มีกระดาษจดไหมล่ะ ว่าไงมีกระดาษจดไหม
มี นี่
เนี่ยเห็นว่าเป็นคำขอร้องจากผู้ชายแบงคุโจ้นะเนี่ย
ครับ
แต่เรื่องเนี้ยผมไม่ได้รับผิดชอบนะจะบอกให้นะ
ไม่เป็นไรครับผมน่ะมีคาสมาโกผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมัดมวยอยู่ทั้งคนนะครับ
จะตามหาเองจริงๆเหรอครับ
มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนี่คะ ตำรวจก็พึ่งไม่ได้ซะด้วย ฉันจะต้องหาคุณมาสโตะให้พบให้ได้เลย
เรื่องเนี้ยนะไม่เหมาะจะให้เด็กผู้หญิงมาทำเล่นๆนะจะบอกให้
อ๋อคุณคาสมะ
ใครว่าฉันเล่นกันนะคุณนี่ฉันน่ะเอาจริงนะ
คุณน่าจะเอาเวลาไปซ้อมเปียโนซะดีกว่านะคุณผู้หญิง
อ๋อขอบคุณที่แนะนำจ้ะพี่ชายตัวเองหายไปทั้งคนยังทำใจเย็นอยู่ได้โถ ให้ฉันทำตามใจฉันดีกว่านะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะสาวน้อยฮะ
รู้ตัวคนเห็นเหตุการณ์แล้วล่ะครับ
รู้อะไรเหรอ
ไปกันดีกว่าอยู่ไม่ต้องไปบอกอะไรเขาหรอก คุณคิโดคะช่วยเป็นบริการได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้เลย อุ้ย คือ
เฮ้ย
ครับขอบคุณอุ้ย
ซุ่มจริงๆเลย มีพี่สาวแบบนี้กลุ้มใจตายเลยนะบ้าจริง
ก็อายเหมือนกันล่ะครับ เป็นเพื่อนพี่โกเหรอครับ
ชื่อชิโรอิชินะ จะเรียกด็อกเตอร์ก็ได้อย่าเรียกทิศก็แล้วกันนะ
ผมคุโจยูนะครับยินดีที่ได้รู้จัก
อ๋อเช่นเดียวกัน
ทำอะไรอยู่เราไปเร็วๆเข้าสิ
ครับผม
มาเด็กสมัยนี้น่ากลุ้มนะ
ฮะ
ไปดูตามที่อยู่แล้วก็คงจะเป็นที่นี่นะ
ถามจากคุณตำรวจมาแล้ว ใช่ที่นี่แน่ๆละ
เขาอยู่ที่นี่จริงๆเหรอครับแน่ใจเหรอ
ทำไงดีอะพี่
เราเข้าไปดูข้างในกันก่อนก็แล้วกันนะ
บรรยากาศวังเวงนะ เงียบจนน่ากลัว
โอ้ย โอ้ย
何？
เสียงอะไรอ่ะ ว้าว
เออ
คาซามาโกะอยู่ไหน เอ๊ะ
หนีไป เอ้ย อย่าอุ้ย อย่าว้า